Hyper Pixel
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hyper Pixel กับผมวรชาติ
Hyper Pixel
สดศรีนะครับ
แล้วก็ยาหยีค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บริเวณชั้นล่างของห้าง Central World ซึ่งวันนี้บอกเลยว่าเป็นโอกาสพิเศษของงานอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ ใช่
ซึ่งจะมีการเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดของ Fujifilm ประเทศไทยนั่นเองนั่นคือกล้องรุ่น
ใช่ Fujifilm X-E3 อ่า
Fujifilm X-E3 นะครับ ใครที่ติดตามเพจของ Hyper Pixel เราใน Facebook ก็จะเห็นว่ามีการพูดถึงการเปิดตัวกล้อง
ใช่
Fuji X-E3
ใช
มาพักหนึ่ง่ แล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นกล้อง
อ่า
X-E2 กับ X-E2S
X-E2 ใช่
และตัวนี้เป็น XE3 นะครับ จะเก่งขนาดไหน ฉลาดขนาดไหน หลายๆคนอยากจะเห็นแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบรรยากาศในงานดีกว่าครับ ไปกันเลย แบบนี้ เห็นไหมสุดยอดเลย นี่เจ๋งมากๆ
อ๋อ เป็นนี่เหรอ เป็นจับจอยสติ๊กใช่ไหม
ถูกต้องแล้วที่เห็นอยู่ในมือของเราตอนนี้นะครับ ก็คือกล้อง Fuji X-E3
XE3
ซึ่งกล้อง Fuji X-E3 ทั้ง2ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามี2สี
ใช่ค่ะ
สีแรกของผมคือดำล้วนครับ
ค่ะ ของยาหยีเป็นสีเงินค่ะ
ก็มีสีเงินกับสีดำให้เลือก2แบบ ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับเป็น LENS 18 มิลลิเมตร f2 นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น LENS ที่ใส่แล้วเก๋ไม่ยอก ส่วนตัวนี้เป็น
ใช่
23 มิลลิเมตร f2 ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับ LENS ของพวกไลกาซึ่งเห็นว่าพอเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยหน้าตาเจ๋งมากๆเลยนะครับ
ใช่
ตอนนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ารูปทรงของ body เป็นไงบ้างจับถือแล้วชอบไหม
น้ำหนักเบามือไม่หนัก
นะฮะ
ชอบเลย
แล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้ body นะฮะจะเป็นทรง rangefinder นะฮะแล้วก็มีรูปทรงน้ำหนักเบามากถือมือเดียวได้เลย
เบา อืม
สะดวกมากๆนี่แล้วที่สำคัญที่สุดได้ข่าวว่าตัวนี้มีการปรับปรุงเรื่องคุณภาพเซ็นเซอร์รวมไปถึงฟังก์ชันในการใช้งานที่สะดวกและเร็วขึ้นนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นว่ากล้องดูโบราณแต่อาจจะกลัวว่ากล้องเนี่ยใช้งานแล้วมันดูช้า
อ่า ใช่ค่ะ อ่า
แต่เขาบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวนี้มีการปรับปรุงพัฒนาใหม่เยอะมากแล้วก็วันนี้เราจะได้รู้กันว่ากล้อง Fuji X-E3 นั้นพัฒนาระบบอะไรออกมาบ้างและที่สำคัญที่สุดมันเจ๋งยังไง
อ่า ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปลองเล่นแล้วเดี๋ยวเราก็ลองไปดูที่ว่าบรรยากาศในงานเขาจะบอกศักยภาพที่แท้จริงในงานเปิดตัวของกล้อง
เรา
Fuji X-E3 อย่างไร อย่างนั้นอย่าลืมดูนะครับ
รบกวนแล้วล่ะครับเพราะว่า
เข้ามาเลยแชะ
ผมต้องเชิญนายขึ้นมาเพื่อมอบนะครับอีกหนึ่งครั้งครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ยอด หลังจากที่ลองถ่าย Fuji X-E3 มาแล้วนะครับ
ต้อนรับนะฮะเจ้านายของเรานะครับบอสของเราครับ
ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเป็น body ที่กำลังไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป
มิสเตอร์ สิโตมุ
แล้วก็ถือค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ
วัตนาเบ้นะครับกรรมการผู้จัดการครับบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดนะครับขึ้นมอบกล้องนะครับฟูจิฟิล์ม X-E3 นะครับ
body ด้านบนมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดว่าเปลี่ยนจาก ตัวที่เป็นโพลีคาร์บอเนตกลายเป็นแบบแมกนีเซียมอลลอย
ให้กับ
ซึ่งช่วยให้มันสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
photographer ของเราครับ เชิญเลยฮะ
แล้วก็มีการจับถือมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพพอสมควร body มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับ มีเส้นสายที่สวยงามขึ้น
อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือกล้องนะครับซีรีส์พิเศษนะฮะ
แล้วก็ที่แน่ๆคือทำงานได้ค่อนข้างเร็ว นะฮะแตกต่างจากกล้อง rangefinder ทั่วไป
จากฟูจิฟิล์มนะครับซึ่งจะมีชื่อของเขาบนกล้องด้วยปรบมือเลยครับ
นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีระบบโฟกัสหลายจุดซึ่งตัวนี้บอกว่าครอบคลุมพื้นที่ได้ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียว
ไม่ธรรมดาจริงเห็นได้ฉามากๆผมอยากจะบอกว่านี่ครับมานี่ฮะขอแป๊บนึงนะครับขออนุญาตครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งอย่างก็คือ วิดีโอแบบ 4K นะครับซึ่งสามารถ
นายครับ
record ลง SD card ได้ด้วย
โอเค little bit
หรือจะ record แบบผ่าน
little bit โอเค
HDMI ก็ สามารถเลือกได้
thank you นะฮะ
ซึ่งตรงนี้ก็ให้มาสูงถึง 60 เฟรมต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับ
ผมอยากได้อะ ผมอยากให้อยู่ดีถ้าเกิดนึกภาพสิเรามีกล้องฟูจิฟิล์ม
เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆซึ่งตรงนี้นะครับก็ให้มาสูงถึง 30 เฟรมต่อวินาทีเลยนะครับซึ่งถือว่าตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ
X-E3 ที่มีชื่อเขียนไว้ ชื่อจริงของตัวเองมารุตโอ้โหหล่อมากปรบมือเลยนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะฮะอีกหนึ่งท่านครับพี่บอลเชิญเลย
โดยที่ การใช้งานนั้นก็ยังคงคล้ายๆกับตัว X-T2 ก็คือพึ่งพากับการใช้การ
อีกหนึ่ง X photographer ของเราก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในโลกใบนี้
ปรับสีนะครับผ่านตัว Film Simulation ซึ่งทำให้เราสามารถได้วิดีโอที่เป็นไฟล์สีต่างๆนะสำหรับใครที่ต้องการใช้วิดีโอที่มีการปรับเปลี่ยนสีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
มี 50 คน นี่คือ 2 คนจากเมืองไทย เราจะไม่ได้รับเลือกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมอบเลยครับเชิญเลยครับปรบมือหน่อยฮะ
รวมไปถึงจุดโฟกัสก็ค่อนข้างจะสะดวกและรวดเร็วนะครับ ในโหมดวิดีโอนั้นก็จะมีตัววิดีโอโฟกัสแบบ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับนายครับ นี่ให้กับแน่
auto focus ด้วยนะฮะซึ่งก็สามารถโฟกัสแบบต่อเนื่องแล้วก็แบบ
จัดให้นิดนึง
fix ไว้คงที่
นะฮะ
แต่ว่า
นายอันนี้เป็นครั้งแรกบนเวทีของนาย
ตอนที่ record วิดีโอเท่าที่สังเกตไม่สามารถ touch screen ขณะ record วิดีโอได้นะครับแต่สามารถ
เราก็ต้องดูแล นายนิดนึงนะครับปรบมือนะครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
touch screen ได้ตอนที่จะถ่ายภาพเป็นภาพนิ่งหรือเลือกจุดโฟกัส
นะครับคราวนี้ขอเชิญถ่ายรูปด้วยกันเลยครับนะฮะเชิญเลยครับ
ในขณะที่เราเลือกคำสั่งต่างๆ จะไม่สามารถแตะหน้าจอได้
นะฮะ โอเค
โดยที่จะต้องใช้ตัวจอยสติ๊กด้านหลัง
โอเค นะครับปรบมืออีกหนึ่งครั้ นะครับผมให้กับ 2 X Photographer นะครับแล้วก็
แบบนี้นี่ฮะเหมือนกับ X Pro 2 เหมือนกับ X-T2 นั่นเอง
บอสของเราด้วยนะครับเป็นครั้งแรก
ซึ่งตัวนี้ก็อาจจะถูกใจสำหรับใครหลายๆคนที่ใช้ FUJI มาแล้วบ่นว่าไม่มีจอยสติ๊ก
ที่ได้เจอ กับทุกคนนะครับแล้วก็อาจจะ
ในขณะเดียวกันช่องมองภาพเห็นหน้าตาแบบ rangefinder แบบนี้
ท่านอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับแล้วก็ ที่สำคัญครับขอเรียนเชิญครับผู้บริหารนะครับของฟูจิฟิล์มนะครับบนเวทีเลยนะครับ
แต่ก็มีช่องมองภาพ EVF ขนาดเล็กนะฮะอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็ถือได้ว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ได้เล็กมากจนน่าเกลียด
มิสเตอร์ มาโมรุ
เรียกได้ว่าเหมาะกับสัดส่วนของ body ที่เล็กกระทัดรัด
โมโรตะนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการครับ
แบตเตอรี่ใหญ่พอสมควรนะฮะแต่ถ้าดีก็มีสัก 2ก้อนขึ้นไปน่าจะดีกว่า
บริษัท ฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดครับเรียนเชิญเลยครับ
โดยที่ต้องบอกด้วยว่ารูปแบบของการใช้งานนั้นค่อนข้างที่จะถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ
แล้วก็คุณสิทธิเวชนะครับเสวตพัฒน์ด้วยนะครับกลับไปเชิญเลยครับปรบมือหน่อยฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกล้องที่มั่นใจว่าน่าจะขายดีของ FUJI ในปีนี้มากๆเช่นเดียวกันแหละครับ
และนี่คือทั้งหมดแล้วนะครับผู้บริหารของฟูจิฟิล์มนะครับที่ อีกหนึ่งครั้งครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้บริหารของเราแล้วก็ X Photographer นะครับทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับพี่เบิร์ดนะคะเป็น X Photographer นะคะจาก
ครับผม
Fujifilm วันนี้เราจะมาถามพี่เบิร์ดดีกว่าว่า
อ่า
มีความประทับใจอะไรนะคะ กับกล้อง Fujifilm X-E3 ตัวนี้
คือก็คืออย่างแรกมันเป็นกล้องที่พกพาสะดวกแน่นอนแล้วก็ เนื่องจากที่มันใช้ X-Trans 3 กับตัว ฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ X-T2 กับ X Pro 2 หมดเลยเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าคุณภาพมันก็จะเหมือนกับกล้อง2ตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ใช่ด้านหลังนี้เป็นรูปของพี่เบิร์ดใช่ไหมคะถ่าย
อ่าใช่ครับ
ก็คือรูปนี้นี่ประกวด ส่งประกวดเข้านี่คือจบหลังกล้องเลย
อ่าครับผมใช่ครับ
ยังไงฝากผลงานหรือว่ามี อะไรฝากถึงรายการได้นะคะ
ก็โดยปกติ ผมก็จะโพสต์ภาพใน Instagram หรือว่าใน Flickr หรือ 500px นะครับหรือว่าในเฟซบุ๊กของผมเองก็คือ search ชื่อของผมเองได้เลยก็คือเจอหมดครับผม
อ๋อชื่อ คุณมหาลามนี่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ได้งั้นขอบคุณพี่เบิร์ดมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ X Photographer นะคะ อีกหนึ่งท่านเลย คนนี้พี่เป็นพี่หนึ่งนะคะ
หนึ่งครับ
วันนี้เราอยู่กับพี่ที่เป็น user ด้วยใช้ Fujifilm มากี่ปีแล้วเอ่ย
ครับ คือจริงๆผมเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 2014 เนาะมาถึงวันนี้ก็ประมาณสัก3ปีกว่า4เกือบ4ปีเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ก็เป็นใช้ตระกูล X มาตลอดหรือว่า
ใช่ครับ X Photographer โทษที X Series มาตลอด
X อ๋อเป็น X Series มาตลอดเลย
ใช่ครับ ครับ
ก่อนเป็น XE3 เนี่ยเป็นใช้อะไรมาก่อนคะ
ครับ คือต้องบอกว่าคือจริงๆสมัยก่อนเนี่ยผมถ่ายรูปใช้กล้องมือถือแหละ
อ๋อค่ะ
ก็ใช้กล้องมือถือถ่ายมาตลอดแล้วก็คือเราอยากได้คุณภาพไฟล์ที่มันดีขึ้นใช่ไหมครับก็โจทย์ตอนนั้นก็ต้องการกล้องดิจิตอลซึ่งขนาดมันเล็กอ่ะไม่เป็นภาระ
ค่ะ
นะครับแล้วก็พกพาง่ายตอนนั้นก็เลือกใช้
อ๋อ
XM1 นะ XM1 ก็ขนาดพอๆกับตัวนี้แหละตัวเล็กๆเป็นว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ใช้ XM1 ไปผมว่าประมาณสักปีครึ่งนะก็มีแข่งX Photographer
อ๋อ ก็
ก็
เลยลองดู
ลงไปแข่ง
เอาลองแข่ง
โชคดี <laughs> โชคดีชนะ
ก็ เป็นสองคนนะคะ กับพี่เบิร์ดอีกคนหนึ่งค่ะสองคนในกี่คนคะ
ครับ
จากกี่คน
คือถ้าเป็นชุดนี้ก็จะเป็น2คนจาก100คน
จาก100คนเลย
แล้วเขาก็คัดเลือกแค่50คน
โอ้
ครับ
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับสองท่านที่เป็น Limited Edition เลยนะของเมืองไทย
ครับ
โอเคค่ะภาพนี้เป็นคอนเซปต์อะไรเอ่ย เป็น
คือต้องบอกว่าคือจริงๆส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบถ่ายภาพคน นะครับถ่ายแล้วก็ให้เห็นดวงตาโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยดวงตาก็จะ bling bling เป็นประกายนะครับ
อ่าค่ะ
ภาพนี้ผมใช้ LENS 16 มิล นะครับเปิด f 1.4 ก็เล็ก f กว้างหน่อย ข้างหลังก็จะละลาย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะโฟกัสไปที่ตาเนี่ยแหละก็หน้าเขาก็จะเด่นลอยขึ้นมา
อืม อ๋อค่ะ
ครับ
สวยมากๆเลยเป็นไงคะ อืม อันนี้คือการประกวดของ X Photographer เนี่ย คือคอนเซ็ปต์ก็คือห้ามแต่งตกแต่งรูปใดๆเลย
ใช่ใช่ต้องเป็นภาพที่จบหลังกล้องเลยที่ส่งไป
จบหลังกล้องเลย
ใช่ครับ
เหมือนทุกคนก็คือส่งประกวดเป็นแบบนี้หมด
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แบบนี้เลย ยังไงขอพี่หนึ่งนะคะฝากผลงานนิดนึง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ ถ้าอยากจะติดตามผลงานก็ดูใน Facebook ก็ได้นะครับชลิตพดุงชีพ
ค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคร
พี่หันึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ Hyper Pixel
Hyper Pixel บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับท่านประธานคนใหม่นะครับของบริษัท Fujifilm ประเทศไทยนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับคนเก่า แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ในงานนี้นอกเหนือจะเปิดตัวกล้องตัวใหม่คือ Fuji X-E3 แล้วนะครับยังมีการเปิดตัวท่านประธานคนใหม่นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารมาจากประเทศญี่ปุ่น ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคนนี้จะนำความสามารถและความรู้ที่ได้มาจากการทำงานมาจากหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะครับมาพัฒนาวงการถ่ายภาพของชาว Fujifilm ในประเทศไทย ซึ่งวันนี้ผมได้อยู่กับมิสเตอร์วัตานาเบะครับ Hi Mr. Watanabe. Nice to meet you. We need to you introduce yourself a bit about you and the future of the Fujifilm in Thailand because you're just coming to join for the MD in Thailand.
Yes.
Yeah, and what is the big change for the Fujifilm after this?
Oh, well, that I come here from Vietnam, and I have experience to run that company, manage the company of Fujifilm Vietnam for 3 years. So I come here, I'm so excited to be here because Thailand is bigger country and more excitement. And a lot of people is very enthusiasm to photography. And I think that our mission is to contribute the quality of life of Thailand people.
And in Thailand, Fujifilm is really popular and really famous.
Thank you.
It's have a lot of the profits here, and a lot of photographers love Fuji. And after this, when you announcement for the X-E3, which one is the most attractive for the Fujifilm in the future for another photographer?
Well, that, you know, as we said, we communicate always that image quality is our DNA. So that Fujifilm has 80 years history in photography. So we are the professional for photograph. So that we always want to communicate that our great image quality.
And we need to know what about the marketing plan in the future for the Fujifilm after this.
That more make a more effort to communicate that our product to the public.
Maybe more than ever. We used to work with, very tightly work with that photo dealers here. But of course that we keep this relationship and co-work. But on top of it, that we would like to really help to make more excitement by ourselves too.
And I feel like now Fuji try to push the video system inside the camera. And what about the plan for the video system in the camera of a Fuji?
Well, that we introduced 4K system here. That I think that is a net, I mean, that kind of demand from that market. So we would like to try to improve that system always continuously.
And in the future, now we have a medium format already and APS-C side also.
Okay.
For the lens is really big change because now the Fuji is have a product line for the lens is a lot. And in the future, maybe it's have a product line for the medium format also. Yeah. And almost the people is so interesting about the Fuji quality, and almost now people is change to the mirrorless period already. And Fujifilm is still keep the concept for the vintage side and the good quality and the quality of the image. Yeah, which is the new develop of a service and maybe for the something interesting for the Fuji company now.
Well, we try to do everything that for that end user. So if there's some demand for many things from that Thai people,
Yes.
we'd like to comply with it. And lens is the key component of the camera too. So, but as you know that Fuji, that the lens system for many cases, not only for camera, but satellite lens, TV broadcasting or anything.
Yes.
So we would like to utilize those kind of assets to make the better lens product and for provide more variety of the lens to that Thai end user.
And in the future for the after sale service is try to developing for the Fujifilm user, right? How to try to keep the quality of the Fuji in now and in the future.
Well, it's right now that we have already have the Pro Service Center,
Yes.
and which provide that all kind of that repair and the maintenance or after sales service. So we would like to that extend this direction and try to maximize that capacity or to meet that a lot of demand from Thailand.
โอเค Thank you so much. และนี่ก็คือคำพูดแล้วก็คำยืนยันเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นะครับของคุณวาตานาเบ้ที่มีต่อ Fujifilm ประเทศไทย รวมไปถึงสาวกชาวกล้อง Fujifilm ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ หวังว่าทุกๆคนคงจะได้รู้จักกับคุณวาตานาเบ้ไปแล้ว แล้วก็คงได้เห็นถึง vision ของความเป็นมืออาชีพนะครับของ Fujifilm ในอนาคต แล้วก็ในโอกาสหน้าเราคงจะได้เจอคุณวาตานาเบ้พร้อมกับผลิตภัณฑ์ของ Fujifilm ตัวใหม่ๆในประเทศไทยแน่นอน Thank you so much, Mr. Watanabe. Nice to meet you. Okay, you're welcome. Hyper Pixel. Bye bye.
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งคนนี้คงเป็นขาประจำคุณหน้าคุณตาของชาวฟูจิฟิล์มนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวใหม่ล่าสุดของฟูจิฟิล์มซึ่งรับรองว่าถูกใจวัยรุ่นแล้วก็ถูกใจสาวกชาว FUJI แน่นอนนั่นคือ FUJI X-E3 นะครับและตอนนี้ผมอยู่กับพี่เวทครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นไงบ้างครับพี่เวทครับสำหรับกล้องตัวใหม่ถูกใจวัยรุ่นมากๆเลย
ครับผมตัวนี้เป็นตัว XEC นะครับ หลายคนถามมานานว่าเมื่อไหร่จะออก XEC สักทีนะครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเดิมทีเป็น XE2 กับ XE2S
ใช่ครับ เพราะว่า body ที่เป็น rangefinder style เนี่ยมันเหมือนกล้องฟิล์มสมัยเก่า ซึ่งมีคนต้องการ body แบบนี้เยอะมาก
ตัวนี้ผมเห็นเลยอย่างแรกเลยคือ body ดูจับถือถนัดแม้ว่าจะเป็นตัวเล็ก
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างที่สองผมเห็นรู้สึกว่าเปลี่ยนวัสดุใหม่
ใช่ครับ เป็น magnesium alloy ทั้งหมดเลยครับผม
จากอัน เดิม ใช่จากอันเดิมข้างบนจะเป็นพลาสติก
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นแมกนีเซียมอลลอยทำให้ดูแล้วแบบมืออาชีพสูงเข้าไปอีก
ใช่ครับ แล้วสังเกตว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมีปุ่มแล้วเพื่อให้ one hand operation ได้นะครับเราจะมีจอยสติ๊กเข้ามาแทน
อ๋อมีจอยสติ๊กด้วย
แล้วระบบสัมผัสทั้งหมดที่เป็นจอก็คือการสั่งงานจากจอ touch screen เลยนะครับทำให้สามารถถ่ายรูปแบบใช้มือเดียวได้ครับผม
ครับผม แต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมเห็นแตกต่างกับ XE2 XE3 ก็คือว่ามันมีช่อง
ครับ
viewfinder มาให้ด้วยเหมือนเดิม
E2 E3 ก็มี แต่ว่าตัวนี้จะกว้าง IX ไม่มี
แต่ว่า XA XA ไม่มี
แต่ตัว E3 เนี่ยจะใหญ่กว่า E2 E2S ครับผม
อ๋อก็เลยช่องจะดูใหญ่ขึ้น
ครับให้มองแล้วความสบายตามากกว่าครับผม
ครับผม อีกหนึ่งอย่างที่เป็นจุดฮือฮามากในราคาที่ไม่แพงมากประมาณ 30,000 40,000 เนี่ยแต่ให้วิดีโอ
ครับ ครับ ครับ
4K มา
ใช่ครับ
รวมไปถึงความละเอียดของ frame rate ก็สูงด้วย
ใช่ครับ100 mega frame per bit
ใช่ไหมครับและยังสามารถ
ครับผม
direct ตรงไปที่ SD card ก็ได้หรือว่าจะอัดผ่าน
ใช่ครับ
HDMI แบบมืออาชีพ
ได้ครับ
ก็ได้ด้วย
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทราบก็คือเห็นบอกว่าตัวนี้คุณภาพหรือคุณสมบัติเนี่ยใกล้เคียงกับ X-Pro 2 เลย
คือจริงเซนเซอร์เนี่ยเป็น X Trans CMOS 3แล้ว processor เป็น X Pro processor เหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าตัวไส้ข้างในเนี่ยของ XE3 เนี่ยคือเหมือนกับ X Pro 2 เลย
โอ
ครับผ้ม
แต่แค่ลดฟังก์ชันบางอย่างลง
ในส่วนของฟังก์ชันบางอย่างก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าลดขนาดมากกว่า
ลดขนาดลง
ครับผม
ฮะทีนี้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้ากล้องอย่างนี้กล้องตัวเล็กกว่าจะใช้งานช้ากว่าหรือว่าคุณภาพไฟล์ไม่ดีเทียบเท่ากับตัวใหญ่หรือเปล่า
ครับ จริงๆระบบโฟกัสของตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ auto focus แบบใหม่ด้วยซ้ำไป
โอ
จริงๆแล้วเนี่ยจะใกล้เคียงกับ
้
X-T2 และ X Pro 2 มากนะครับ
เพราะว่าผมไปแอบดูมามีการปรับตั้งสำหรับการถ่ายภาพเคลื่อนไหวหลายชนิดเหมือนกับ
ครับ ใช่ครับ
X-T2
ใช่ครับ และสามารถตั้งเลือกระบบการถ่ายภาพแบบ tracking ได้เหมือน X-T2 เลยครับผม
แค่ว่าหน้าจอจะไม่ได้ flip ได้หรือว่าท้ายได้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้ที่แน่ๆอย่างหนึ่งก็คือวิดีโอ 4K มาแน่แล้วความละเอียดล่ะครับ
ครับ ความละเอียด 24.3 ล้านพิกเซลความละเอียดตัวเดียวกับ X-T2 และ X Pro 2 ครับผม
เท่ากันเลยใช้เซ็นเซอร์แบบเดียวกันอีก
เท่ากันเลยครับ ใช่ครับ processor ตัวเดียวกันครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าตัวนี้นะฮะใครงบน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยแต่อยากได้กล้องเจ๋งจ้าบเท่
ครับ
cool แล้วอยากได้วัสดุที่ดี
ครับ ครับ
ไฟล์สวย
ครับ
4K มี
ครับ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยครับ
XE3 ตอนนี้เห็นได้ข่าวว่าเปิดราคาแล้ว
ครับผม
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ ถ้า body อย่างเดียวก็คือ 32,990 นะครับ ส่วน kit 1855 ก็คือ 15,990 แล้วก็ชุด 351.4 ที่ Exclusive ที่ Big Camera 39,990
ซึ่งอันนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ต้อง Big Camera เท่านั้น
ที่ Big Camera อย่างเดียวใช่ครับครับผม
โอ้โหเจ๋งมาก ๆ แล้วก็นอกจากนั้นยังสามารถใช้กับ
ครับ
LENS ตัวอื่น ๆ ของ FUJI ได้ด้วย
ใช่ครับ ครับผม
ตัวนี้น่าสนใจมาก
ครับผม
ๆ นะครับ
ครับ
มีจุดเด่นที่นอกเหนือจากการเป็น rangefinder แล้วก็มีเรื่องของวิดีโอ 4K แล้วมีจุดอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
จริงๆแล้วตัวนี้ที่เป็นตัวหลักเลยเนี่ยคือเรื่องน้ำหนักที่หนักเพียง 337 กรัม
โอ้เบามาก
คือกล้องตัวนี้มันเน้น street คือการพาท่องเที่ยวนะครับ คือเรื่องของฟังก์ชันการทำงานทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์แบบเหมือน XT2 X Pro 2 อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเน้นว่าให้สามารถ carry ไปถ่าย street photo ได้หรือขึ้นเขาลงห้วยทำได้หมดนะครับ
เรียกได้ว่าพกพาสะดวก
ใช่ครับใช่ครับ
LENS ตัวเล็ก body ก็เล็กแต่คุณภาพเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะนั้น
ที่เขาบอกกันนะคือว่าตัวเล็กแต่ไส้ในนี่ใหญ่มาก
น่าเขาเรียกตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ครับผม คุณสมบัติครบถ้วนครับผม
ใครที่กำลังสงสัยลังเลระหว่างจะซื้อกล้องตัวใหม่นะครับ ว่า mirrorless มันโอเคจริงหรือเปล่าคุณสมบัติมันจะเพียงพอไหมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ
ครับ
ว่าตัวนี้ไม่ต้องคาใจ
ครับผม
อีกต่อไปซื้อได้เลย
ครับผม
ฟันธง
ร้านส่ง
ปุ๊บปุ๊บ
ปั๊บ อะไรนะยังไง
โอเค โอเค ขอขอบคุณพี่เวทมากเลยนะครับสำหรับกล้อง Fuji X-E3 ในวันนี้นะครับ
ครับผมครับผม ครับผมแล้วก็
และเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะฮะ เราจะมารีวิวแบบเจาะลึกในภาคสนามให้ดูไฟล์ภาพแบบเต็มๆ
ครับผม
กันอีกในโอกาสหน้า
ครับผม
สำหรับวันนี้ผมกับพี่เวทคงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ Hyper Pixel
Hyper Pixel บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างวันนี้
อืม
มาดูงานแล้วของกินอร่อยมาก และที่สำคัญที่สุดนี่กล้อง
อ่าใช่
Fuji X-E3
ขาวมาก
ไม่ใช่อันนั้นพิตตี้เห็นแล้วบอกเลยนะว่าอยากได้กล้องตัวนี้มากๆเลย
<laughs> เอาเหรอ
แล้วตัวมันเล็กด้วยนะและที่สำคัญที่สุด่ใช้งานนี่
อืม ใช
โอ้โห
อ่า
ภาพแจ่ม
ก็คือง่ายๆว่าอย่างที่เราไปสัมภาษณ์กันมาคือจบหลังกล้องนี่ รูปจ้าบเลยสวยมาก
สบายเลย ใช่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาก็กลางๆนะ ไม่ได้แพงมากจนเกินไป
อืม
และ LENS ของ
ใช่
FUJI เนี่ยคุณภาพดีอยู่แล้ว
อ่าใช่
แถมวันนี้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้บริหารคนใหม่
อืมใช่
ของบริษัทฟูจิฟิล์มอีกนะครับ
สัมภาษณ์เป็นภาษาญี่ปุ่นกันเลย
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวก็จะไม่รอดอยู่แล้วฝรั่งก็อะไรญี่ปุ่นก็ฟังไปงงไป
<laughs> อ่า
ตกลงถามอะไรวนไปวนมานะครับ
<laughs> อ่า
วันนี้ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เอาไว้โอกาสหน้านะ
อืมค่ะ
เราคงจะได้เอากล้อง Fuji X-E3 นะครับมาทดสอบแบบละเอียดเจาะลึกกับการใช้งานจริง แล้วเดี๋ยวมาดูว่าภาพสวยๆจากกล้อง Fuji X-E3 นั้นแจ่มขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ดูกันเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ
แต่ที่แน่ๆเลยสำหรับวันนี้เราสองคนชาว
อ่า
Hyper Pixel นะครับ ผมวรชาติ สดศรีครับ
ค่ะและยีค่ะ
เราสองคนนะครับคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ
ต้อง
แล้วก็ไว้เจอกันกับคลิปบรรยากาศการเปิดตัวกล้องในครั้งหน้านะครับ
อ่า
จะยี่ห้อไหนรุ่นไหนโมเดลอะไร เร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe
ค่ะ ใช่ค่ะกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะกริ๊ง
คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตจากพวกเรานะครับ และเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีคลิปวิดีโอสอนถ่ายภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเพิ่มเติมให้อีกแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hyper Pixel บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย